สวัสดีค่ะ ปุ๋ยรถบ้านมือสอง Unicorn two car ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับปุ๋ยอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวรถสวยๆค่ะ วันนี้ปุ๋ยมากับคันนี้เลย Toyota Fortuner สองจุดสี่ V ปี สองพันสิบเก้า มาในสีขาวมุกสวยๆเดิมๆ แบบนี้เลยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ใครที่ตัดสินใจซื้อรถที่นี่ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในกรณีชนหนักตัดต่อน้ำท่วมไฟไหม้ไม่มีแน่นอนต้องการันตีกันแบบนี้เลย การันตีขนาดนี้แล้วพร้อมที่จะดูรถกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้นะคะ มาในปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ V มาในตัวขับ สอง นะคะ ด้านหน้า detail ของเขานะคะ ก็จะเหมือน Fortuner นะคะ ในรุ่นปีเดียวกันแบบนี้ทั่วไปเลยนะคะ ไฟหน้ามาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ มาในกรอบ Bi-Beam แอล อี ดี นั่นเองค่ะ ตัวนี้พิเศษขึ้นมาก็จะมีในส่วนของตัวตัดหมอกขึ้นมาด้วยค่ะ เห็นด้านหน้าสวยขนาดนี้ พร้อมที่จะชมรอบคันกันหรือยังคะ ไปดูกันค่ะสำหรับด้านข้างของเขานะคะ มาเริ่มต้นกันที่ล้อแม็กกันก่อนเลยค่ะ ตัวนี้นะคะมาในล้อแม็กอลลอยขอบ สิบแปด ค่ะ มาในเบอร์ยาง สองหกห้า หกสิบ ขอบ สิบแปด นั่นเองค่ะ กระจกมองข้างของเขานะคะ ก็จะออกแบบดีไซน์มานะคะ มีทั้งสีขาวมุกและสีดำด้านนะคะ อยู่ในตัวเดียวกันมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ มือเปิดตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวโครเมียมค่ะ เพิ่มเติมมาด้วยบันไดข้างค่ะ ตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ รถสีเดิมโรงงานนะคะ การันตีได้เลยว่าไม่มีชนหนักตัดต่อน้ำท่วมไฟไหม้แน่นอน และตอนนี้ปุ๋ยก็มาอยู่ถึงด้านท้ายของ Toyota Fortuner คันนี้ค่ะ ด้านท้ายของเขานะคะ ก็จะมีตัวกระจกไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนด้านท้ายนะคะ กล้องมองหลัง แล้วก็ไฟท้ายนะคะ ได้ออกแบบดีไซน์มานะคะ ได้ดูสวยหรูเรียบหรูดูแพงค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในของ Fortuner คันนี้กันค่ะ เรามาเริ่มกันที่ด้านท้ายกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ประตูบานที่ห้าของเขานะคะ ก็จะเป็นระบบเปิดแบบไฟฟ้าค่ะ เปิดเข้ามาถึงด้านท้ายตัวนี้นะคะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าอลังการมากเลยค่ะ เป็นรถ พี พี วี ที่อเนกประสงค์มากค่ะ ไม่ว่าคุณจะนั่ง เก็บของขนสัมภาระ พื้นที่ใช้สอยนะคะ บอกเลยว่าสะดวกสบายแน่นอนสำหรับเบาะแถวที่สามนะคะ ตัวนี้ก็จะพับขึ้นลงได้ พับเก็บได้นะคะ เพื่อเพิ่มขนาดในช่องเก็บสัมภาระของเรานั่นเองค่ะ มีระบบแอร์นะคะ สองช่องกันเลยทีเดียว มีไฟที่ท้ายด้วยค่ะ เราเห็นถึงด้านท้ายกันแล้ว เราอยากเห็นถึงด้านหน้าในห้องโดยสารกันหรือยังคะ ถ้าอยากเห็นแล้วไปชมกันค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาท้ายก่อนหรือประตูบานที่ห้านั่นเอง ตัวนี้สามารถกดปิดได้เลยนะคะ ไม่ต้องเอามือทำอย่างนี้นะคะ นี่เลย เป็นระบบไฟฟ้านั่นเอง สะดวกสบายมากปุ๋ยบอกเลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันค่ะ เปิดเข้ามาถึงภายในแล้วนะคะ ปุ๋ยต้องบอกเลยว่าดูหรูมากค่ะสำหรับภายในของ Toyota Fortuner คันนี้นะคะ มาเริ่มต้นกันที่เบาะค่ะ เบาะตัวนี้นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ มาในสีน้ำตาลหรือว่าสีช็อกโกแลตนั่นเอง พวงมาลัยตัวนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ สามารถควบคุมวิทยุได้ที่พวงมาลัยเลย เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะมาในส่วนในเกียร์นะคะ ตัวเกียร์ เกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นในเกียร์ Paddle Shift ค่ะ ระบบเกียร์ออโต้ แล้วก็ระบบ Push Start นั่นเองค่ะ สามารถกดปุ่ม Start ได้เลย เครื่องเล่นนะคะ วิทยุ ซี ดี เอฟ เอ็ม ดี วี ดี นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ พิเศษเลยตัวนี้ก็จะมีในส่วนของ เอส ดี card ระบบนำทาง Navigator เพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ก็จะไม่มีในส่วนของ Cruise Control หรือว่าตัวล็อกความเร็วอัตโนมัตินะคะ จะมีในตัวตัวขับสี่ หรือว่าจะมีในตัวขับสี่ และเครื่อง สองจุดแปด ค่ะ ระยะการใช้งานคันนี้ปุ๋ยต้องบอกก่อนเลยนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยมากมาในรถปี สองพันสิบเก้า ใช้งานเพียง สี่หมื่นสองร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันค่ะ และตอนนี้นะคะ ปุ๋ยก็มาอยู่ในด้านหน้าห้องเครื่องของ Toyota Fortuner คันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมความเดิมของคันนี้กันเลยดีกว่า ปุ๋ยต้องบอกก่อนเลยนะคะ คันนี้ปุ๋ยสตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ สตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ ปุ๋ยบอกเลยว่าเครื่องนิ่ง เงียบ มากๆถึงมากที่สุดเลย สภาพน้องๆป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับตัวเครื่องไม่ว่าจะเป็นตัวรอยมาร์คเม็ดอาร์คนะคะ ยังอยู่ครบเพจยังเรียบสวยงามเหมือนเดิมคานหน้ายังคงความเดิมอยู่ ฝากระโปรงก็เดิมนะคะ เดิมทั้งคันเลยก็ว่าได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะ ไฟน็อตไฟหน้าก็เดิม เห็นเดิมๆแบบนี้สวยๆแบบนี้พร้อมที่จะฟังราคากันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังราคากันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบเก้า สีขาวมุกสวยๆแบบนี้ พร้อมจะฟังราคากันแล้วใช่ไหมคะ ราคานะคะปุ๋ยบอกเลยว่าราคาเดิมอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาท พิเศษสุดๆพิเศษเลยนะคะสำหรับลูกค้า Unicorn ทู Car ที่กำลังหารถ พี พี วี อเนกประสงค์ใช้แบบ Fortuner คันนี้นะคะ ตอนนี้จัดโปรพิเศษเลยค่ะ รถเหลือเพียง หนึ่งล้านส หมื่นเก้าพัน บาท ฟังทันไหมคะ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ กับ TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ V ปี สองพันสิบเก้า ระยะการใช้งานเพียงแค่ สี่หมื่น หลักร้อยเท่านั้น อยากมีรถสวยๆ แบบนี้ต้องทำยังไง เข้ามาหาเราได้เลยค่ะ Unicorn ทู Car ร่มเกล้า ยี่สิบเอ็ดทับเก้า พร้อมกับจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าทุกคน ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นออกรถศูนย์บาท ช่วยผ่อนหนึ่งปี ฟรีน้ำมันเต็มถังให้กับลูกค้าทุกคนกันเลยค่ะ อยากดูรถสวยๆ เข้ามาหาเราได้เลยนะคะ อย่างที่ปุ๋ยบอกร่มเกล้า ยี่สิบเอ็ดทับเก้า หรือลูกค้านะคะ อยากดูรายละเอียดหรือว่า detail นะคะ ต่างๆของตัวรถนะคะ เข้าไปดูได้เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูนิคอร์นทูคาร์ ดอท คอม หรืออยากคุยนะคะ หรืออยากคำปรึกษา อยากได้คำปรึกษาด้านต่างๆนะคะ แอดเข้ามาทางเพจ Facebook ของเราได้เลยค่ะ รถบ้านมือสอง Unicorn ทู Car ทัก inbox เข้ามาสอบถามเข้ามาคุยกันได้เลย หรือจะติดต่อเข้ามาทางสายด่วน Unicorn ทู Car ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง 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 สาม สาม ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง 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 สาม สาม หรือลูกค้าท่านใดอยากจะลอง test drive นะคะ มาหาเราได้เลยร่มเกล้า ยี่สิบเอ็ดทับเก้า ยินดีให้บริการนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ปุ๋ยฝากด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดสับตะไคร้ให้ปุ๋ยด้วยนะคะ ปุ๋ยอาจจะพูดไม่เหมือนคนอื่นเขานะคะ เพราะว่าภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่องนะคะ พูดง่ายๆเลย อย่าลืมกดสับตะไคร้ให้ปุ๋ยด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ Unicorn ทู Car รถสวยคุณภาพดีเรื่องรถไว้ใจปุ๋ย อยากมีรถสักคันให้ยูนิคอร์นตอบโจทย์คุณนะคะ วันนี้ปุ๋ยขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกับปุ๋ยใหม่นะคะ รีวิวหน้าจะเป็นรถอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ